สวัสดีครับผม ทีซี ชาแนล นะครับ ตอนนี้เก็บบรรยากาศตอน ดื่มกาแฟกันนะครับ พักเบรกกาแฟกันนะครับตอนนี้ มีคนมาร่วมงานเยอะเลยนะครับวันนี้ คนมาร่วมงานกันเยอะเลย นะครับ ร่วมงานกัน บรรยากาศ ในวัดร่มรื่นมากเลยนะครับบรรยากาศ คนมาร่วมงานกันเยอะ ตรงซุ้มกาแฟเรานะครับวันนี้สนับสนุนโดยลีอานะครับกาแฟ สนับสนุนกาแฟโดยลีอานะครับ พักเบรก กาแฟของลีอานะครับ เนี่ย ส่วนมากก็พัก ทานกาแฟกันตามจุดต่างๆนะครับ ตามโต๊ะตามพุ่มไม้นะครับ ครับ นกกกอกก็มาด้วยนะครับนกกกอก นะครับ จักรีก็มาด้วยวันนี้โอ้โหจักรี
มารายงานตัวสวัสดีครับ
แมงกะพรุนด้วย
ไม่ถ่ายครับ
โอ้โหถ่ายไปแล้วห้ามไม่ทันแล้ว
ห้ามถ่ายนะครับห้ามถ่ายนะ
เดี๋ยว
ถ่ายเลยไหม
สวัสดีครับจักรีมารายงานตัว
แสดงว่าจักรีในช่องโปรโตฟอร์มใช่ไหม
ตัวจริงเลยไม่มารายงานตัวหมด
ทำไมมีลูกผู้หญิง
รายงานตัวหมดเป็นไง
แมงกะพรุนตัวจริงมาแล้วนะครับ
เอา วันนี้ไม่ใส่หมวกประเทศไทย
มันเอาหัว
บุคลิกเปลี่ยนไป
จำไม่ได้เลยตัวปลอมนะ
ตัวปลอมมาทำไม
อันนี้เปลี่ยนฟอร์มใหม่
ตัวปลอมอ่ะเป็นลูก
เมื่อก่อนเป็นรับเดี๋ยวนี้เป็นลุกแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ถ่าย
อะไรเนี่ยตกลงรู้รับ หรือรับ
ว่า
ต้องไปหาลูก